รถไผวะ สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน เมียโตคือนานลงมาแท้เฮ้ย เมียจ่อยโตคือนานลงมาแท้ เอ้า รถหมอนี่ติ เป็นทั้งพยาบาล เป็นทั้งผู้หามถัง เป็นทั้งพ่อครัว เป็นเบิดทุกอย่าง <laughs> ถ่าอีจ่อยก่อน คือนานมาแท้วะ พอรถสิออก ผัดกะเทยผัดมา
ขี้แตก
ปวดขี้
สวัสดีพี่น้อง
สบายดี
น่ารักที่สุด
สาวจ่อยนั่นเพิ่นไปอันนั้นอยู่ป่าพุ้นเด้พี่น้อง บ่ได้เข้าห้องน้ำ บ่ได้ ผู้มาแล้วล่ะ ถุงมาแล้ว
เอ้า
มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ย มันแกล้งขี้อยู่บ่สู
พอดีห้องน้ำบ่ว่าง
เฮาไปฮ้องเพิ่นพี่น้อง ปั๊บเพิ่นแก้ส่ง
ตอนสิเข้าห้องน้ำผัดผัวนางผัดเข้าห้องน้ำนี่ ผัวนี่เข้าห้องน้ำ
เฮาเมื่อยถ่าบ่มาจักเทื่อเลยเข้าห้องน้ำ
บอกว่าให้เข้านำกันโลดสู
มันสิไปลอดหัวทางใดวะ
ผู้เลยย่าง
น้ำทิ้ง
ย่างไปทางไหน
ของมัน
มันสิย่างโค้งประตูติ
เออ ก็โค้งประตูพุ้นแล้ว เฮาเราไปทางประตู
เอ้า ถ่าสาวจ่อยก่อนพี่น้อง เดี๋ยวนางกลับมาสิสัมภาษณ์ว่าเป็นอะไร
เมื่อกี้เลยเซยอยู่ จะขี้เซยอยู่
ห้องมันได้ยินอยู่
ได้ยินแหละ เฮ้ย ปาก
มันได้ยิน
เห็นแต่หัวโผล่มาพี่น้องจากต้นไม้
บ่ มึงแกล้งขี้อยู่
สบายดีพี่น้อง แล้ว
แกล้งอยู่ขี้นะ
เออ จะไปเข้าห้องน้ำว่านัด
ผัวมึงนี่นะ
สมพ่อ
กูบอกให้เข้านำกัน
เมื่อยถ่ายังฮะกับย่างยอกๆไป ย่างตามก้น
ถ่ายติ้งไผห้องน้ำจักได้ว่าซั่นว่า
บอกให้เข้านำกันผัวกับเมียนั่น
กูฮ้องมึงนะ มึงกำลังแก้ส่ง
เอา พอออกมาแบบเห็นนางแงบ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 พุ้น ย่างลัดทงไป
แป๊บเดียวหนึ่งยังบ่พอนาที แกล้งขี้แกล้งดากอยู่
แกเรียบร้อยพี่น้อง
ไม่แกล้งดากที่ไรค่ะ
แกล้งบ่แกล้งก็อย่า ดากไผดากมัน
แค่ไปเข้าน้ำจักบ่จักว่าซั่น โอ้ย
น่ารักบ่มีนะพี่น้อง
จะไปดึง
มันใกล้ๆเห็นก็น่ารักเนาะ น่ารักอีหลีหลอพี่น้องเอ้ย
ตาบาบา
ใกล้แฮงก็น่ารัก
จุ๊บๆนะแม่
แต่พี่น้องเอ้ย
บ่มีเวลา
บ่มีเวลา แต่เก็บเผาลูก
ตื่นมากะ
สบายดี สบายดีป้าลุง
อ้าว
สวัสดีพี่น้อง พ่อพี่น้อง
ถืกแล้ว
ถืกแล้วแหละ
นับไปชวน
นี่
เด้ บ่อนสิปลูกเฮือนสาวจอย
เดิ่นสาวจอยเด้อพี่น้อง เดิ่นบักใหญ่เติบเนาะ
นั่งเห็นหมูออก
อยู่ในนั่งเห็นหัว
น่ะ อันนี้ก็เกิดตัดหญ้า อันนี้ก็มี
มีก็บ่ได้
ตัดเขา เจ้าไปไว้ตัดเขา สาวจอยหายไปไส จักมื้อเกาะ
หายไปมื้อเดียว
บอกเด้ บอกสต๊อป บอกสต๊อปไว้แล้ว บอกว่าหิวแต่ว่านางยากที่เราว่า
แม่มินนี่
น้องแม่อันนี้บอกว่าเด้ น้องแม่อันนี้ก็สิบอกว่า ว่านางตัดลงหัวมันแล้วก่อน
แล้วแล้วซะ
แล้วแล้ว
นั่งสุกล้อว่าซั่น
เออ
สุกล้อ
ตัดใส่ล้อแล้วก็โย่มา
สองรอบพุ้น
สองทีเอาไปหน่อย เต็มรถจะน้ำเต็มเลย เต็มเบิดมือนางฮะ เอามันถ่ายรูปกันไป
เอาน้ำมันรถจักรเห็นบ่
ถ่ายออกให้ออกง่ายๆ นะ มันเลยรวดด้วย
มันทำไมติ้วอยู่ใส่ล้อ
มันก็มีแห้วเนาะ เห็นแล้วนะ
มาไกลๆ หนึ่งนะพี่น้อง บ่ได้ไกล
หวดบ่ได้อะ
มื้อเช้านางก็ไปหาหน่อไม้ นางก็มาแต่หาหน่อไม้ก็เลย
หาหน่อไม้
มา
นางไปผู้เดียวดอก แต่เด็กๆ
มื้อก่อนก็ไปกับเจ้อัมรากากี
สวยแล้วก็รวยมาก
มีคอนโด
มีบ้าน มีรถ
ท้าย
สุดท้ายก็กระเทยตกอับ
สุดท้ายกระเทยเฒ่าตกอับ
กระเทยเฒ่าตกอับ
โอ๊ย
บ่มีหยังสิแดก
เออ เมื่อวานเนี่ยเถียงกับจะเลยบ่ว่าบ่เฒ่านั่นน่ะ รู้ว่า
บ่เป็นเมื่อวาน เมื่อก่อน
แม่ปึกอย่างนี้ว่ะ เออ บอกแล้ว ทำไม่นะ
เขาหัว
เออ นั่นแหละ
อัน <laughs> เพิ่นเถียงเพิ่นว่า อันคุณแม่มันบอกว่า อันบ่กินเฒ่าเนาะ เพิ่นว่า เพิ่นว่า อันคุณแม่บ่กินเฒ่าแล้วคุณแม่ปึก <laughs> แม่ก็เถียงว่า อีโง่
ลูกเป็นงู
ลูกกินเฒ่าแล้วลูกถึงปึก
เออ
เถียงกันไปเถียงกันมา
ว่าคุณแม่เอ้ย ลูกกินเบิดบ้านว่ะ คุณแม่ คุณแม่น่ะโง่ แต่คนกินเบิดบ้านไม่กิน
สาวจอยบอกว่าคุณแม่น่ะโง่
เฒ่าเขากินเบิดบ้าน
กินเบิดบ้าน
มีคุณแม่คนเดียวบ่กินก็เลยโง่
แหละคุณปึกคุณโง่นะคุณแม่นะ
เอา
เออ นางกินได้บ่สักอย่างนะ
แล้วคุณแม่ตอบว่า
แม่ตอบว่าบ่ได้กินว่าซั่น แม่บ่เคยกินว่าซั่น เคยแต่เอา แล้วคุณปึกไงวะ แม่เปิดเถียงไปเถียงมา เท้าเน่าอ่ะ เอ้า ลูกขามันบ่ได้เน่านะ เออ นี่แหละครับ เท้าเน่าอ่ะ นั่นแหละคุณแม่ปึกไง บอกนั่นแหละ
สมัยก่อน
เถียงไปเถียงมาเนาะ เดี๋ยวคุณแม่ไหนขา
ถ่ายแบบน้ำ สิเข้าเมืองคือเก่าพี่น้องเอ้ย จากเฮือน จากบ้านเฮาไปหาเมืองน่ะ 12 กิโล โอ้ย หมา
กำแพงบ้านพี่น้องเอ๋ย แต่ละเฮือน
คือหัว
ไปเปลี่ยนถังออกซีคือเก่า ออกซิเจนให้ท่านพ่อ เปลี่ยนถังครั้งละแสน 100,000 เป็นเงินบาทเท่าไหร่อ่ะ 300 กว่าบาทนี่แหละพี่น้อง
340 บ่
340 300 ก็ 90 40 ก็ 10,000 บ้านนาบ่อพี่น้อง อันนี้วัดบ้านนาบ่อ ติดกับบ้าน อันนี้แหละ บ้านหนองแต มื้อนี้ก็ครึ้มๆ มืดๆ ฟ้ามืดฝนอยู่ อากาศก็คือสิดีกว่ามื้อก่อนนี่ครับ
เพราะมันเป็นจังซี่แหละ จะบ่ฮ้อน
มีลม มีอากาศแล้วมันเย็นอยู่
มีข้าวกับมาน
งามว่ะ ไม่มีสัญญาณ
เอ้า จ่อย ข้าวคือมาน
ข้าวสีกันพี่น้อง มันมีตัวผู้ด้วย
ข้าวกะสีกันติอีหนาวมึง
มาน ถ้าบ่มีข้าวมาน ตัวแม่มันสิบ่มาน
พี่น้อง
สะจ่อย
บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ๋ย
โอ้ ใหญ่เนอะ สรุปแล้ว
บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา เขาจะออกหมดเลยนี่
แต่ข้าวเขาเจ้าดำก่อนแถวนี้ออกหมดแล้ว
ดู
เนี่ย
เขาเห็นเหมานะคะนี่
เออ
มาฝั่งนี้ ทางนี้นะมัน ฝั่งพี่
ป้า
นี่ตอนนี้เขาจะมาในนี่บ้าน โอ้ ก็สอนเลย แน่เลยเลย
ฮอดในเมืองแล้วพี่น้องเอ๋ย
สาวจ่อยอยากกินหยังเฮ้ย
กาแฟ
ซื้อกินเอง
กาแฟ
นั่งรถกูมา มึงยังบ่ได้จ้างเลยเนาะ
กินยังไง เงินบาทหนึ่งนางก็บ่ได้ถือมา นางบอกว่าลืมใส่กระเป๋าผิดว่าซั่น
มาก็ใส่กระเป๋าตัวนี้
จกกระเป๋าเงินแบบใส่กระเป๋าอีกตัวหนึ่ง ผัดพายมากระเป๋าหนึ่ง
สิเข้าในเมี่ยงผัดลืมเงินสะจ่อย
พอเล่นว่าหัวกันสื่อพี่น้อง
เอาให้มันขึ้นลงเถอะ
อะไร
ข้างนึง
จะเอายังลูกเอ็ด มันมีสัญญาณ
มี
นี่ก็สิเป็นธนาคารพี่น้องเอ๋ย ธนาคารกสิกรรม
ธนาคาร
เวลามีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นฝากเงินมา 10 โตเลข <laughs> 10 โตเลข เขาก็มาเอาในนี้เอา บางคนก็ยังบ่เข้าใจนะว่า เออ มันฝากได้บ่ ว่าซั่น
ฝากได้ทุกประเทศ
มี Western Union ไหม ว่าซั่นเด้
มี
คุณจะฝากมาเท่าไหร่
ค่อยเอาได้เบิด
อย่าเพิ่งแฮะฉันมาได้ไหม ห่วย อะไรคือแฮะ ฮะนะพี่น้อง โอ้ เบียดแม่ แฮะ แฮะ
ทั้งแฮะทั้งหะ
เบียดพี่น้อง
หม่องใดเดี๋ยวนี้นะ บ่ ไกลบ่
อยู่ด้านหน้านะนี่
นี่ไง เตรียมลงไปหามแล้วอีเจ๊ มึงต้องพูดมาก
ร้านเค้ก
มันใส่อยากเบิ่งหน้าตามันอยู่แนวใด
เขาเติมแก๊สนำเจ๊นี่ ถังแก๊ส
เติมแก๊ส
แก๊สออกซี
อ๋อ ออกซีก็ใส่อันนี้ไว้ข้างใน
นั่นแหละ
ใส่อันนี้ก็เฮ้ย
ใส่คอกไว้
ใส่คอก
อันนั้นคืออู่เด็กน้อยพี่น้อง อู่เด็กน้อย
ทีมหามถังครับพี่น้อง มื้อนี้มีอีเจ อีจอย เอ้า
เอาซื่อๆ อู่อีจอย
ติดเข้ามา ทีมหามครับพี่น้อง ทีมหาม สุดยอด บ่ได้เติม เปลี่ยนถัง
จอยเห็นผู้บ่าวเขาบอก
แต่ฟู้ดแพนด้านะ หามนะแม่สู สามคนสุดนั้น เอาหัวมันขึ้นทางในพี่เด้อ เออ เอาหัวมันขึ้นทางใน ทีมเฮาเก่งอยู่แล้วพี่น้อง <laughs> สุดยอด เฮ้ย เจ๊เห็นแล้ว <laughs> สุดยอด บ่ได้มีแนวกินได้ ใครได้ปลาของ อ๋อ ลาบปลาของคุณเลย ทีมเฮา ทีมคุณภาพเรียบร้อย อีหยังขนาดน้ำย่อยสดๆ จะเอาไปใส่งัวนะ
เอามาค้า มาค้าต่อ
<laughs> อย่าหมุนหัวมันเลยสู จวกโลดนะฮะ โอ้ ทีมเฮาสุดยอดอหลีหลอ ระวังเฮ้ย ระวัง ให้ไปให้กระเทยมายอถ้าอัน
เอา ลงไปยอโอซี มาไปยอไก่แค่นี้นะ
เอา ตัวซื่อๆดอก
เอา ลงมายังอันนี้ผมเอา
เป็นได้ทีมหามเฮาหนักบ่
บ่หนักพี่น้อง
นั่น สาวจอยสู้คือยังนี่ สาวจอยนะ
จิ๊บจิ๊บเอาไปปะ
จิ๊บ
บ่หนักพี่น้อง ในใจหนักมาก
เพลงก็ลอยมาพี่น้องเอ้ย
สู้ได้
เพลงกับเพลงยาตะลิน
จะเพลงม่วน
เอาไว้ส่ำนี้แหละพี่น้องเนาะ ขอบใจพี่น้องหมดสุคนที่ติดตามเด้อ แล้วพ้อกันใหม่คลิปหน้า
ไปแต่
ของไผ
ไปแต่
ของบ่าวบอยเอามา
เนี่ย เออ ซอฟเฟล